นายท่านจะไปไหนหรอ
ไปโรงเรียน
โรงเรียน
อ้อจริงสิ เธอเคยถูกผนึกอยู่ในตะเกียงนี่นะ ก็คงไม่รู้หรอก
เฮ้สิริ โรงเรียนคืออะไร
เป็นสถานที่นอนหลับ <laughs> หยอก <sighs> ไปไกลๆเลยเถอะนะ
ทำไมล่ะ
ถ้าเธอสร้างน้องสาวไม่ได้ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับฉันอีกแล้ว
น้องสาวของนายก็กำลังยืนอยู่ตรงหน้านี่ยังไงล่ะ
ฮะ
พรข้อแรกของนายได้รับการเติมเต็มไปแล้ว และจนกว่าพรข้อนี้จะสำเร็จ ฉันจะไม่สามารถกลับเป็นจินนี่ได้ เพราะงั้นจากนี้ไปยอมรับฉันเป็นน้องสาวซะเถอะ ตอนนี้นายเข้าใจแล้วใช่ไหม
ไม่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 มีทางเด็ดขาด ข้างในของเธอยังเป็นไอ้แก่คนนั้นอยู่เลยนะ หวัดดีจ้า
เดี๋ยวสิ
นี่เรามาถึงทางตันแล้วเหรอเนี่ย ฉันจะขอพรข้อที่สอง ยกเลิกพรข้อแรกเดี๋ยวนี้เลย
ทำไม่ได้ พรข้อแรกมันยังอยู่ในระหว่างดำเนินการ
โถ่เอ้ยไร้ประโยชน์ชะมัด อาราตาจะลืมไปโรงเรียนหรือยังไงฮะ เฮ้ย แม่ ผมไปแล้วนะ
ดูแลตัวเองด้วยจ้ะ
ได้โปรดรับฉันไป ฉันทำได้ทุกอย่าง ลาก่อนลาขาดไม่ต้องกลับมาแล้วนะ
น้อย นี่เขาทิ้งจินนี่ไว้ข้างถนนแบบนี้เลยเหรอ ฉันชื่อจินได เป็นน้องสาวของอาราตะค่ะ
เฮ้ยยังไงว่าพวกอธิบายมาสิ
ฉันไม่เคยเจอมนุษย์คนไหน ที่ไม่มีความโลภเลยแม้แต่นิดเดียวแบบนี้มาก่อน เพราะงั้น ฉันจะทำให้แน่ใจว่าพรข้อที่สามของเขา
ฉันก็จะเป็นอิสระ
ไม่นะพี่ชาย จะลากฉันมาหลังโรงเรียนแบบนี้ นายคิดว่าจะทำอะไรมาจินผู้เปราะบางอย่างฉันกันแน่
เธอกำลังคิดว่าตัวเองกำลังทำบ้าอะไรอยู่วะเนี่ย
ฉันกำลังโดนใช้ความรุนแรงด้วยล่ะ
แกอยากตายใช่ไหม แก
ดูนี่สิ ถึงฉันจะเคยถูกผนึกอยู่ในตะเกียงก็เถอะนะ
แต่ถ้าเพื่อทำให้พรเป็นจริงแล้วก็จินนี่อย่างเธอใช้เวทมนต์ได้ไม่จำกัด
แอบเข้ามาในโรงเรียนยังง่ายกว่าบิดแขนเด็กซะอีกนะ
ว้าวสุดยอดไปเลยนะ แต่สุดท้ายเธอก็ยังสร้างน้องสาวจริงๆไม่ได้เลยนี่นา
จินไดคุง ฉันตามหานายอยู่เลยนะ นั่นน้องสาวนายเหรอ เธอย้ายเข้ามาวันนี้ใช่ไหม แล้วจู่ๆก็หายตัวไปเฉยเลย สรุปว่าตอนนี้อยู่บ้านเดียวกันแล้วสินะ พ่อของเธอหายตัวไปบินไปแอฟริกาแล้วมีเมียใหม่กับลูกสาวอีกคนที่นั่น
เนื้อเรื่องอะไรของเธอเนี่ยมันเวอร์เกินไปไหม
เด็กคนนี้ใครเนี่ย แฟนนายเหรอ
ไม่รู้สิ เอาจริงๆฉันแทบไม่มีเพื่อนเลยอะ
เศร้าเกินพี่ชาย ว่าแต่ว่าของที่ฉันขอไว้เมื่อวาน นายเอามาหรือเปล่า หน้าอย่างนี้เอามาใช่ไหม
ลืมดิครับเหลืออะไรล่ะ
จินไดคุง ฉันไปเจอของบางอย่างในร้านของเก่ามาน่ะ
อะไรวะ แล้วมันก็คือเจ้านี่สินะ หน้าตาเหมือนหม้อแกงกะหรี่ชะมัด ฮะสกปรกชะมัด แต่ก็เป็นของขายนะ เอาเหอะ เช็ดหน่อยแล้วกัน ชิบละ ตะเกียงนั่น เธอเป็นคนขอให้ฉันหามานี่หว่า ฉันลืมไปซะสนิทเลย อายาขอโทษทีลืมไว้ที่บ้านน่ะ เอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหม
โอ้ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องรีบก็ได้ ของแบบนั้นเป็นของสำคัญมากๆเลยนี่นา งั้นฉันจะไปเอาที่บ้านนายเอง